สวัสดีครับผม ทุกคนเคยเป็นกันไหมครับ เวลาที่เราต้องการที่จะจดโน้ต manage plan หรือว่าทำตารางอ่านหนังสือทำการบ้านบน iPad หรือว่าแท็บเล็ตเนี่ย เรามักจะต้องพึ่งแอปหลายตัวมากเลยใช่ไหม ซึ่งการทำแบบนั้นอ่ะมันจะลดความ productivity ของเราลงเป็นอย่างมากเลย จะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่าเรามีแอปที่สามารถทำทั้งสองอย่างเนี่ย ไปได้แล้วก็จบภายในแอปเดียวกันเลย ซึ่งนี่ก็จะเป็นแอปที่ผมจะมานำเสนอในวันนี้นะครับหลังจากที่ผมได้พบแอปตัวนี้ซึ่งยอดเยี่ยมมากๆ นั่นก็คือ Notion เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าแอปเนี้ยมันทำอะไรได้บ้าง
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่หน้า Getting Start ของ Notion กันแล้วเนาะ ก็อันนี้เป็นหน้า template ที่เขาให้มาเป็นค่า default เริ่มต้น เอาจริงๆแล้วคุณสามารถที่จะไปลองดูลองเล่นแล้วก็ลองอ่านดูก็ได้ แต่ว่ามีบางอย่างที่ผมอยากแสดงให้คุณดู คุณจะเห็นว่า cursor ของผมเนาะ มันมี black holder เนาะ เขียนว่า type เครื่องหมาย slash for command ก็ลองพิมพ์ดู คุณจะเห็นว่ามันมีword processing เนาะ แต่ว่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมานิดนึงในการที่จะเพิ่มอีโมจิหรือว่าเพิ่มสมการ LaTeX ขึ้นมาได้ หรือว่าในกรณีที่เราทำงานหลายคนเนี่ย เราก็สามารถที่จะ mention คนนั้นๆได้เนาะ หรือว่าเราต้องการที่จะเพิ่มรูปภาพ วิดีโอ หรือว่าเสียง หรือว่าเป็น source code เนาะ อันนี้ผมเชื่อว่าคนที่เป็น software developer เนี่ยต้องชอบมันอย่างแน่นอน เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างของผมให้ดูนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูทีหลัง หรือว่าเราจะสามารถที่จะฝังพวก Google Drive Tweet ได้ด้วยนะ ใคร GitHub ก็ได้ Figma PDF CodePen ก็ได้ แล้วก็มีพวก ทำสารบัญอัตโนมัติ เขียน LaTeX แล้วก็มีอะไรต่างๆ แล้วนี่ก็เป็น config เรื่องของสีนะผมอันนี้ผมว่ามันมีเยอะมากๆเลยคงอธิบายได้ไม่หมด มีเรื่องนึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมชอบแอปนี้มากเลย ก็คือว่าเราสามารถที่จะทำการเชื่อมโยงข้อมูลไปหากันมาได้ในระหว่างเพจต่อเพจ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการทำ Database นะครับผมบันทึกข้อมูลต่างๆของเราลงไปนะให้เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม แล้วก็ สามารถแสดงผลได้หลากหลายรูปแบบนะผม เพื่อจะอธิบายให้เห็นนะ เดี๋ยวผมจะเปิดNotion ที่ผมใช้ให้ดูเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม ตอนนี้ก็ได้อยู่ในหน้า Notion ของผมแล้วนะใน Notion ที่ผมได้ใช้ในชีวิตประจำวันแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูทุกส่วนเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม ก็ในส่วนแรกเนาะเนื่องจากว่าผมเรียน Computer Engineering นะผมก็จะมีในส่วนที่เป็น Programming เนาะผมจะหนักด้าน Programming นิดนึง ผมก็เลยจะมีหน้าเพจ Notion เนี่ยที่เกี่ยวกับ เรื่องการเขียนโปรแกรมนะผมอันนี้คือผมก็เพิ่งเริ่มหัดเขียนนะผมก็จะมีการแบ่งเป็น part นะแล้วก็ มีการทำเป็น table content นะผมเป็นสารบัญขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดว่า เรากดไปตรงไหนนะสมมติว่าผมกด back end ครับ มันก็จะกระโดดไปหา back end ให้เลย โดยที่เราไม่ต้อง มานั่งเลื่อนสไลด์หาเองนะผมอันนี้เหมาะมากเวลาที่ถ้าสักวันหนึ่งผ่านไปเนี่ยผมมีข้อมูลแบบยาวๆเยอะมากๆนะผมแล้วก็ต้องใช้เวลานานในการสไลด์นะผมตรงนี้ก็สามารถที่ช่วยได้มากเลยนะผมก็คุณก็จะเห็นนะครับว่าผมก็จะแบ่งเป็น part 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 ตามที่มันควรจะเป็นนะผมแบบที่เราอยากให้เราเป็นนั่นแหละเพราะว่าเรา config ได้เกือบจะทุกอย่างเลยใน Notion เนาะเดี๋ยวผมจะแสดงอย่างนึงดู สมมุติว่าผมมีmachine learning เนาะเรื่อง data processing ผมก็ ทำการสร้างเป็นเพจย่อยขึ้นมานะผมก็จะมีสิ่งที่ผมได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเขียนเอาไว้หมดเลยนะผม แล้วก็ได้ทำการ generate ในเรื่องของ table content ขึ้นมานะวันนี้ใน ตัวโปรแกรมมีให้อัตโนมัติเพียงแค่เรา ทำตัวหัวข้อนะต่างๆนะผมให้เป็นตัว heading มันก็จะ generate อะไรให้เราอัตโนมัติเลย สิ่งที่เหมือนกับ source code ที่อยู่ตรงนี้ได้นะผม ส่วนบล็อกตรงนี้นะผมสร้างมาจาก slash code นะผมซึ่ง ตรงนี้ครับทำให้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาที่เราใช้เขียนได้นะผมซึ่งมันจะทำการแปลงสีเป็นตามภาษานั้นๆให้เลย แล้วก็เราสามารถที่จะกด copy แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะผมซึ่ง มันทำให้เวลาเรากลับมารีวิวเนี่ยมันดูง่ายมากๆนะครับผม ก็เอาจริงๆก็ดูอาจจะดูแบบเฮ้ยก็ดูไม่มีอะไรมากเลยนะอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมเชื่อว่าถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วนะเราก็จะเห็นว่า คุณต้องลองมาใช้แบบผมดู คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย มันแบบว่าเข้าถึงข้อมูลได้ง่ายมากจริงๆนะผมอันนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเราสามารถที่จะเปลี่ยนไอคอนตรงนี้ได้นะผมแล้วก็เปลี่ยนChange cover ตรงนี้ได้เหมือนกันนะผมอันนี้ก็จะจบแล้วสำหรับส่วน programming โอ้มันเร็วมากเลยเนาะก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ 394 เนาะก็คือเป็นของช่องนี้ นั่นเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากเลย คือการทำ Kanban เนาะ Kanban board ได้เลย แบบที่เราเห็นในรูปเลย แล้วเราสามารถที่จะใช้ Database อันนี้มันคือ Database แบบหนึ่งนะKanban อันเนี้ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองของ Database เนี้ยโดยใช้ข้อมูลเดียวกันเป็นรูปแบบอื่นได้ อย่างเช่นว่าเมื่อกี้เป็น Kanban เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็น แบบตารางก็ได้นะ เพื่อที่เราจะดูข้อมูลอะไรสักอย่าง อีกทั้งเราสามารถที่จะ sort ข้อมูลเนาะแบบให้เป็นแบบที่เราต้องการได้ อันนี้แต่ว่าผมชอบเป็นแบบบอร์ดมากกว่านะสำหรับหน้านี้ เพราะว่าผมทำให้ผม แยกว่าอ๋ออันนี้เป็นไอเดียอยู่นะ อันนี้คือ not start อันนี้กำลังอยู่ในขั้นดำเนินการ อันนี้คือ complete แล้วเนาะ อันนี้เป็นส่วนที่ผมชอบมากๆในแอปนี้ มันทำให้ผมสามารถที่จะจัดระเบียบ ความคิดแล้วก็งานได้ดีมากๆนะผมถึงหน้าสุดท้ายแล้วเนาะก็เป็นหน้าที่ผมรู้สึกว่าผมได้ประโยชน์จากการใช้ Notion มากถึงมากที่สุดเลย คุณอาจจะบอกไอ้3-4หน้าที่ผ่านมาเมื่อกี้น่าเบื่อมากนะดูไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวคุณจะได้เห็นประโยชน์ของมันจริงๆจากหน้าเนี่ยแหละ ก็คือผมจะแบ่งเป็น 3 ส่วนเนาะก็คืออย่างเช่นตอนนี้ผมเรียน อยู่ปี 1 เทอม2เนาะผมก็จะมีเรียนวิชาพวกนี้พวกนี้พวกนี้ ผมก็ทำการสร้าง Database ขึ้นมา แล้วก็บอกว่าอ๋อวิชานี้นะผมมีคลาสตอนเวลานี้ วิชานี้มีคลาสตอนเวลานี้เวลานี้ แล้วผมก็มีช่อง work exam นะก็คือเป็นการบอกว่าเนี่ยผมมีงานอะไรบ้างที่ยังค้างหรือว่ายังทำไม่เสร็จนะครับหรือว่ายังไม่ได้ทำก็อย่างเช่นรายวิชานี้ก็จะมีตัวอย่างนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ดูกันต่อไปนะครับว่าแล้วมันดียังไงล่ะ เดี๋ยวมันจะมีการเชื่อมโยงข้อมูลนะเดี๋ยวผมจะแสดงให้เห็นนะครับผมแล้ว part ที่ 2 ผมก็จะเป็นตารางเรียนนะก็อย่างเช่นว่าวันจันทร์ผมก็จะเรียนวิชานี้วิชานี้วิชานี้นะซึ่งคือ วิชานี้นะผมก็ตรงนี้จะยังไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่ว่าส่วนที่ดีที่สุดเลยเนี่ย คือตรงนี้ครับผม ส่วนที่ 3 work and exam นะผมที่เป็น Kanban board เนาะก็ คุณก็จะเห็นว่ามันคล้ายๆกับของ 394แหละแต่ว่ามันจะพิเศษกว่านิดนึงตรงที่ว่า สมมุติว่าผมเนี่ย มีวิชาใหม่เข้ามาเนาะวิชาใหม่เข้ามาเอาเป็นวิชาABC แล้วกันเนาะ เอาเป็นวิชา Calculus แล้วกันนะครับ Calculus แล้วมาเป็นวิชานี้เนาะเป็น Calculus 2 ตรงนี้เนาะ ผมสามารถที่จะเพิ่มแล้วผมก็กดเข้าไป ผมสามารถที่จะเลือก subject ได้เนาะแล้วก็เพิ่มแท็กตรงนี้เข้าไป เนาะแล้วก็เป็นบอกว่าเนี่ยเป็น work นะเป็น review เป็น exam ที่เรา config ได้หมดเลยนะผม แล้วก็กดเขียน deadline ลงไปก็ได้ แล้วเราก็พิมพ์รายละเอียดของงานลงไปนะผม เราก็จะได้ตัว list รายงานใหม่ขึ้นมา แต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดเรากลับไปดูข้างบนนะครับ คุณก็จะเห็นว่า อ้าว Calculus 2 มีงานเพิ่มขึ้นมา โดยที่เราไม่ต้องมานั่งพิมพ์เองทั้ง 2 ส่วน เราพิมพ์แค่ส่วนเดียวแล้วข้อมูลเนี่ยมันก็จะลิงก์ส่งไปหากันเอง ซึ่งทำให้ผมไม่ต้อง เวลาที่ผมจะดูว่าวิชานี้มีอะไรบ้าง ผมไม่ต้องลงมาถึงตรงนี้ ผมแค่ดูจากข้างบนแล้วก็ดูตรงนี้ก็พอแล้ว ซึ่งมันสะดวกมากๆเลย อันนี้อยากให้ลองใช้ดูจริงๆนะผมทำให้ตรง Kanban เนี้ยแสดงเป็นแบบอื่นได้ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น ตามแท็กนะผม ก็คือวิชาไหนเป็นงานไหนเป็นการทำงาน อันไหนเป็นสอบ อันไหนเป็นการทบทวนบทเรียนประมาณนี้ ตอนนี้ผมมีแค่ การทำงานเนาะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผม อยากจะนำเสนอก็คือ ตรงที่ว่าเราสามารถที่จะลิงก์แบบ page to page ได้นะแบบที่ผมเคยพูดไป ก็อย่างเช่นว่าผมมีงานใหม่เนาะชื่อว่า อันนี้ชื่อว่ากิจแล้วกันนะผมก็ ผมเข้ามาเนาะแล้วผมก็ใส่เข้าไปมันเป็นงานของวิชานี้นะวิชา ProcMed ผมก็ใส่เข้าไป แล้วก็เพิ่มแท็กเป็นรีวิวแล้วกันนะครับ แล้วก็ deadline สักวันหนึ่งวันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันที่นะครับ ผมสามารถที่จะ slash แล้วก็ Link to page ได้ผม แล้วผมก็ใส่ชื่อเพจไว้อันนี้ผมทำไว้ในส่วนของ programming ตอนหน้าแรกของที่ผมแสดงให้ดูนะ อันนี้ผมสร้างไว้แล้วขอโทษด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้สร้างให้ดูมันชื่อ Git นะผมว่า แล้วคุณก็จะเห็นว่าเนี่ยครับ ถ้าผมกดเข้าไปนะครับ ผมก็จะเข้าสู่ part ของ programming เลย โดยที่มาเขียนสรุปเรื่อง Git เนี่ย ผมไม่ต้องมาเอ๊ะต้องเข้า programming ก่อนนะ แล้วก็ต้องมานั่งหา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 จากตรงนี้ครับ ในสมมติว่าวันหนึ่งมีเยอะๆนะคุณก็สามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ access มันได้เลย แล้วก็เข้าไปอ่านหรือว่าสรุปแก้ไขอะไรได้เลย ซึ่งมันทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น แล้วก็มีความเป็น productivity มากขึ้น อันนี้เห็นว่าย้อนกลับได้เนาะเราก็สามารถที่จะทำงานอะไรได้เร็วมาก ก็จริงๆในอินเทอร์เน็ตมีตัวอย่างเยอะแยะมากๆเลย อันนี้ผมอาจจะวันนี้ผมอาจจะพูดไม่ดีเท่าไหร่นะ อาจจะแบบไม่ได้พูดถึงฟังก์ชันดีๆทั้งหมด อันนี้ผมขอโทษด้วยจริงๆนะผมอันนี้ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันหลายอย่างที่มันใช้ได้แบบเยอะแบบเยอะมากๆ จนผมไม่รู้ผมจะเรียบเรียงยังไงดี ก็เอาลองไปศึกษาลองหามาใช้ก่อนก็ได้นะ แล้วผมเชื่อว่าคุณก็น่าจะชอบ
เหมือนกันกับผมนะครับ
โดยแอปตัวนี้นะผมรองรับทั้งแพลตฟอร์ม iOS Android นะครับผมมีบน Mac มีบน Windows หรือว่าคุณจะใช้เป็นเว็บแอปก็ได้นะผมสำหรับเรื่องราคานะผมก็จะมีตั้งแต่ฟรีเนาะอันนี้ส่วนตัวผมใช้ฟรีนะเพราะว่ามันเพียงพอแล้วสำหรับผม แต่ว่าบางคนก็อาจจะแบบว่าเพิ่มไปเป็นแบบ 4 เหรียญต่อเดือน หรือว่า 8 เหรียญนี้ในกรณีทำเป็นทีมเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ